ช่วงนี้ก็เป็นช่วงฟุตบอลทีมชาติเตะกันนะฮะ ก็ฟุตบอลแข่งขันระดับสโมสรก็เลยต้องเว้นไปในสุดสัปดาห์ที่จะถึงนี้นะฮะ มาพูดถึงเรื่องแมนยูดีกว่าเมื่อคืนนี้ก็ประกาศรายชื่อเบอร์นักเตะของ พวกที่เข้ามาใหม่อีกสองคนนะฮะนั่นคือไอ้เจ้าอเล็กซ์เตเลสครับก็จะสวมเสื้อเบอร์ยี่สิบเจ็ดนะแล้วก็อีกคนหนึ่งดาวรุ่งอย่างฟากุนโดครับที่หลายคนเห็นลีลาใน YouTube แล้วแบบเฮ้ยเฮียแม่ง สุดยอดว่ะเออเดี๋ยวเดี๋ยวรอดูว่าของจริงจะเป็นยังไงครับก็ฟากุนโดจะสวมเสื้อเบอร์ยี่สิบแปดนั่นเองฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันเนาะว่า นักเตะใหม่ที่เข้ามาจะช่วยทีมได้เยอะแค่ไหนเพราะว่าผลงานของแมนยูไนเต็ดในสามนัดแรกของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยต้องบอกว่าเป็นฟอร์มที่โอ้โหไม่น่าประทับใจเอาซะเลยครับ ได้เล่นในบ้านสองเกมแพ้คาเลตพาเลตคาบ้านมา สามหนึ่ง แล้วก็โดนสเปอร์ยำมา หกหนึ่ง นะฮะ เกมที่ชนะได้ก็คือบุกไปเยือนไบรตันก็โอ้โหต้องอาศัย จุดโทษในช่วงทดเวลาบาดเจ็บนะเรียกได้ว่าอืมฟอร์มไม่ดีเลยทีเดียวเพราะว่าสไตล์การเล่นของแมนยูในช่วงสามเกมแรกเนี่ย เอ่อเป็นการเล่นที่อึดอัดมากๆนะฮะแปะบอลไปมาครับผมไม่กล้าได้กล้าเสียในการเปิดบอลเข้าไปลุ้นในกรอบเขตโทษนะฮะแล้วก็ไอเดียในการบุกเนี่ยคือนึกไม่ออกจริงเวลาเจอคู่ต่อสู้ไล่บี้ไล่บีบเร็วเพื่อที่จะแย่งบอลครับแมนยูก็ไปไม่เป็นเหมือนกันทำได้แต่ถ่ายบอลไปมาแล้วสุดท้ายแล้วโอกาสในการทำประตูเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างน้อยครับแม้ว่า แมนยูเนี่ยจะมีทีเด็ดในจังหวะสวนกลับนะแต่ก็ใช่ว่าจะ ยิงคมได้ทุกครั้งนะส่วนใหญ่ก็จะเน้นโดนไปที่แบบถูกจับล้ำหน้าเงี้ยเพราะว่า จังหวะยังไม่ลงตัวนักเตะทุกคนยังดูเหมือนเล่นไม่เข้ากัน และนี่คือสิ่งที่แมนยูจะต้องเจอหลังจากเบรกทีมชาติกลับมานะฮะในอีกประมาณสิบกว่าวันข้างหน้าครับเพราะว่า ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยเดี๋ยวนัดหน้าเนี่ยแมนยูจะต้องบุกไปเยือนนิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เก็บไปแล้วถึงเจ็ดคะแนนส่วนแมนยูเนี่ยมีอยู่แค่สามคะแนนอยู่ที่สิบหกด้วยซ้ำ คือดูชื่อชั้นเนี่ยมันก็ดูเหมือนว่าแมนยูจะเหนือกว่าครับแต่อย่างที่บอกฮะในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาอย่างปีที่แล้วเนี่ยถ้าเราจำได้โอเลกุนาโซชาเจอกับ นิวคาสเซิลของปู่ลอยฮอดสันทีไรเนี่ยไปไม่เป็นตลอดเลยนะฮะไม่แพ้ก็เสมอนะก็เรียกได้ว่าเป็นเหมือนใบเหมือไม้เมานะฮะเป็นงูเหลือมกับเชือกกล้วยอะไรประมาณนั้นคือตอนนี้แมนยูเหมือนแพ้ทางปู่ลอยซะอย่างนั้นฮะก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่านักเตะใหม่ที่เข้ามาอย่าง ไอ้เจ้าเอดิสันคาวานี่ที่น่าจะได้ลงแหละเพราะว่ามาซิยาวโดนแบนนะแล้วก็ไอ้เจ้าฟากุนโดครับจะลงมาช่วยทางด้านปีกขวาแมนยูได้เยอะหรือเปล่าผมว่าอยากให้ถึงแม้ว่าเด็กมันจะอายุสิบแปดนะแต่น่าเอาแบบขึ้นชุดใหญ่แล้วก็ซ้อมเนี่ยในช่วงสองสัปดาห์ที่จะถึงเนี่ยแล้วก็ส่งลงเลยถ้าสมมติว่าเมสันกรีนวูดไปไม่เป็นนะฮะ ก็นี่เป็นศึกหนักของแมนยูในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ มาดูกันที่ฟุตบอลถ้วยบ้างดีกว่าฟุตบอล อี เอฟ แอล Cup หรือคาราบาวคัพเนี่ยแมนยูเนี่ยผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายไปแล้วเดี๋ยวก็จะไปเจอกับทางเอเวอร์ตันที่ตอนนี้เอเวอร์ตันเป็นจ่าฝูงด้วยนะแต่ว่าอันนี้ไม่ต้องห่วงเพราะว่าเดี๋ยวเขาจะไปเจอกันอีกทีนู่นตอนเดือนปลายเดือนธันวาคมนู่นฮะแต่อีกหนึ่งรายการที่จะมาเตะ ในอีก สอง สัปดาห์ข้างหน้าอีก สิบ กว่าวันข้างหน้านะฮะนั่นก็คือศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกครับซึ่งโปรแกรมเนี่ย เขาจับฉลากแบ่งกลุ่มไปแล้วเนาะแมนยูเนี่ยอยู่ร่วมกลุ่มกับปารีสแซงต์แชร์แมงไลป์ซิกแล้วก็อิสตันบูลแบซักเซเฮียนะฮะเออมันเฮียหรือเฮอเนี่ยอ่านยากเหมือนกันก็ นัดแรกเนี่ย แมนยูบอกเลยว่าหนักฮะเพราะว่านัดแรกของรอบแบ่งกลุ่มแมนยูต้องบุกไปเยือนปารีสแซงต์แชร์แมงที่ปาร์คเดอแปงในฝรั่งเศสฮะในคืนวันอังคารที่ ยี่สิบ ต่อเช้าวันพุธที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมตอนตีสองนั่นเองฮะ มาดู เพื่อนร่วมกลุ่มของแมนยูในแต่ละทีมเมื่อกี้ผมไปนั่งดูว่าผลงานในแต่ละลีกของเขาเองเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างครับ ปารีสแซงต์แชร์แมงครับก็ต้องบอกว่าปีนี้สตาร์ทเริ่มต้นในลีกเองเนี่ยไม่ค่อยดีเท่าไหร่เพราะว่าช่วงแรกนักเตะไปติดโควิดเยอะก็เลยแบบเออทำให้เกมแรกๆเนี่ยแพ้บ้างเสมอบ้างฮะตอนนี้ปารีสแซงต์แชร์แมงเนี่ยอยู่ที่สี่นะครับผมของตารางครับแต่ว่าตามจ่าฝูงอย่างแลนเนี่ยแค่สองคะแนนเท่านั้นเอง นี่คือนี่คือปารีสแซงต์แชร์แมงนะฟอร์มเริ่มดีขึ้นมาเรื่อยๆแล้ว <laughs> แล้วเดี๋ยวมาเจอกับแมนยูแล้วถ้าแมนยูยังสภาพอย่างนี้กองหลังยังมีความผิดพลาดส่วนบุคคลอย่างนี้บอกเลยว่าโดนเอ็มบัปเป้ดิมาเรียเนย์มาร์เล่นแน่นอนฮะ นี่คือปารีสแซงต์แชร์แมงต่อไปไปดูที่ อาร์ บี Leipzig ครับไลป์ซิกตอนนี้เป็นจ่าฝูงของฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมันครับมีเจ็ดคะแนนฮะนำเอ่อนำร่วมอยู่กับอีกอีก สองสาม ทีมเนี่ยแล้วก็นำทางไบเยิร์นมิวนิกด้วยนะเอาแล้วนะสองทีมเนี่ยฟอร์มดีเลยนะที่เล่นในลีกตัวเองไม่ว่าจะเป็นแซงต์แชร์แมงกับทางไลป์ซิกนะส่วนอีกทีมนึงอีกทีมหนึ่งก็คืออิสตันบูลเนี่ยก็ต้องบอกว่าดีหน่อยนะเพราะว่าตอนนี้อิสตันบูลในลีกตุรกีเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีนะเป็นทีมบ๊วยของลีกตุรกีเลยฮะเก็บไปได้แค่รู้สึกจะแต้มเดียวเองนะจากสี่นัดก็ดูแล้วนะฮะ ศึกหนักของแมนยูถ้าจะเอาตัวรอดในแชมเปี้ยนส์ลีกได้เนี่ยก็คือต้องเนี่ยต้องเจอกับปารีสเนี่ยแหละไลป์ซิกส่วนอิสตันบูลผมว่าสูสีแล้วก็น่าจะพอที่จะเก็บแต้มไปได้ครับก็เดี๋ยวรอดูแล้วกันว่าอีกสองอาทิตย์ถัดไปครับในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะฮะเจอกับนิวคาสเซิลแมนยูจะเก็บแต้มได้หรือเปล่าหลังจากที่แพ้ทางหูลอยมาตลอดนะสำหรับโอเลกุนนาร์โซชาแล้วก็จะเอาตัวรอดเอาชีวิต <laughs> อยู่ได้ในศึกแชมเปี้ยนส์ลีกของรอบแบ่งกลุ่มได้หรือเปล่าเพราะว่ามีตัวโหดทั้งปารีสไลป์ซิกและก็อิสตันบูลแบซักซีเฮอร์นะฮะก็เดี๋ยวมารอลุ้นกันกับโชคชะตาของแมนยูไนเต็ด